สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยายมาผัดข้าวนะคะ อันนี้หมูนี้ผัดใส่กระเทียมแล้วนะคะเนี่ยผัดหมูใส่กระเทียมแล้วก็เขี่ยไปข้างๆแล้วก็ใส่ไข่สี่ฟองอืมนี่เลยค่ะทำข้าวผัดนะคะอันนี้จะทำข้าวผัดไปวัดนะคะทุกคนไปทำบุญอืมโอ้ยไข่เยอะๆเลยค่ะโอ้ยเห็นไหมคะมีหมูค่ะ อ่าเสร็จแล้ว แล้วก็มีนี่หอมใหญ่อืมอันนี้มีแครอทกับมะเขือเทศนะคะอืมผัดเข้ากันค่ะผัดมะเขือเทศกับหอมใหญ่ก่อนนะคะ แล้วเราจะเอาข้าวลงทีหลังนะคะทุกคน ไปเรื่อยๆค่ะผัดไปเรื่อยๆโอเคแล้วยายก็จะเอาข้าวลงนี่ข้าวของยายผสมเครื่องแล้วนะคะคลุกเครื่องแล้วทุกอย่างพร้อมเลยเสร็จเลยในนี้ ทุกอย่างพร้อมแล้ว เหลือแต่คลุกเคล้าเข้าหากันผัดข้าวสูตรของยายนะคะอืมพระใหญ่ ๆ เลยค่ะ ใหญ่แต่อร่อยนะคะ คุณภาพนะคะ หมูก็หมักแล้วนะคะเนี่ยหมูหมักเครื่องแล้วเนี่ยทุกคนมีรสชาติอันนี้เราจะไปเพลนะคะ ไปเพลที่วัดนะคะทำบุญ อ่าผัดไปเรื่อยๆค่ะอืมเป็นไงคะทุกคนน่าทานไหมคะ ไปทำนะคะสูตรนี้ยอดเลยอืม เดี๋ยวยายยายจะชิมนะคะตอนนี้ช้อนก่อนยายขอชิมหน่อย ชิมดูก่อนรสชาติอืมอร่อย อร่อยแล้ว อร่อยแล้วพอดีเลยชอบพอดีเลยอืมเอาละขั้นตอนสุดท้าย นี่ เครื่องปรุงของยายก็มีซอสหอยนางรมนะคะซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสฝาเขียว ผงนัวรสดีนิดหน่อยนะคะ อร่อยแล้วค่ะทุกคน อืม โอเคค่ะ ยายขอจบคลิปแค่นี้นะคะข้าวผัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปทำบุญแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมและติดตาม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ。